ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ครม.ก็เห็นชอบต่ออายุอีก สี่ เดือนนะครับช่วยลดค่าไฟกลุ่มเปราะบาง สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับโดยให้มีการเจียดงบกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเพื่อลดภาระกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับส่วนเรื่องของค่าไฟกกพ.ก็ยังไม่สรุปปรับลดค่า เอฟ ที ในรอบนี้นะครับบอกว่าขอให้มีการรอฟังเสียงประชาชนเรื่องนี้ครับทางคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบครับลดภาระต้นทุนค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งสิ้นสุดเมื่อธันวาคม หกเจ็ด นะครับหลังจากเริ่มมาตั้งแต่กันยายน หกเจ็ด นะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลด สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยเป็นเวลา สี่ เดือนเริ่มตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน หกแปด ได้จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้าน สามแสนรายด้วยกันโดยจัดสรรงบกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับหรือว่าใช้งบดูแล สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทต่อเดือนนำมาช่วยเหลือผู้ที่ใช้ไฟผ่านการไฟฟ้าทั้ง สาม หน่วยงานก็คือกฟผ.กฟภ.และก็กฟน.นะครับ ส่วนกกพ.มีการเสนอ สาม ทางเลือกค่าไฟงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกแปด โดยชี้ว่ามาจากหลายปัจจัยที่กดดันค่าไฟฟ้านะครับทั้งปริมาณความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นปริมาณไฟฟ้าพลังน้ำที่นำเข้าลดลงตามฤดูกาลแล้วก็แนวโน้มต้นทุนค่าไฟจากถ่านหินเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับการทยอยคืนหนี้ค่าเชื้อเพลิงค้างชำระในงวดก่อนหน้าที่ยังคงสูงอยู่ก็ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าอยู่ระหว่าง สี่จุดหนึ่งห้า ถึง ห้าจุดหนึ่งหก บาทต่อหน่วยนะครับยกเว้นฝ่ายนโยบายจะมีมาตรการลดค่าไฟฟ้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนซึ่งเรื่องนี้สังคมก็รอจับตาอยู่ว่าสรุปแล้วจะเคาะได้ต่ำกว่า สี่ บาทตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าฟังจากทางเลขาธิการกกพในฐานะโฆษกกกพคุณภูลพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์ท่านบอกแบบนี้ครับค่าไฟงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมยังมีหลายปัจจัยลบกดดันโดยเฉพาะภาระชดเชยต้นทุนคงค้างที่เกิดขึ้นจริงของกฟผ.ที่ส่งผลต่อค่า เอฟ ที และนอกจากนี้ครับอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็ยังคงผันผวนจากนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐ แล้วก็การระบายน้ำในเขื่อนในประเทศลดลงในฤดูแล้งถึงแม้ว่าจะมีแผนเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินแล้วก็ตามแต่ความต้องการการใช้ไฟฟ้ายังสูงขึ้นจากอากาศที่ร้อนนะครับกกพ.ก็ได้รับมอบหมายจากทางกพช.เร่งหาแนวทางใหม่เพิ่มเติมเพื่อปรับลดในส่วนของค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนและก็ภาคธุรกิจแต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเพิ่มเติมที่จะเอามาเป็นปัจจัยในการพิจารณาค่า เอฟ ที ได้ทันตามวงรอบปกติเดี๋ยวการประชุมกกพ.วันพุธที่ห้ามีนาคม อีก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งกกพ.ก็มีมติตอนนั้นออกมาว่าให้ ทางกกพ.เนี่ยเปิดรับฟังความเห็นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที สำหรับเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกแปด ก่อนประชาชนสามารถไปแสดงความเห็นได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราจะ ให้มีการเร่งใช้หนี้ของค่าไฟที่กฟผ.อุ้มไว้นะครับก็อาจจะต้องเพิ่มตัวค่า เอฟ ที ขึ้นไปอีก แปดสิบ สตางค์นะครับก็จะกลายเป็นค่าไฟอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์นั่นก็หมายความว่าพื้นที่สีส้มที่เกิดขึ้นเนี่ยอีก ศูนย์จุดเก้าเก้า เนี่ยนะครับก็จะนำไปใช้ค่าไฟ ของกฟผ.ที่อยู่อีกประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทได้หมดนะครับในรอบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาไปใช้ค่าแก๊สด้วยนะครับก็จะขยับไปเป็นแท่งถัดมานะครับแท่งริมสุดด้านขวานะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราเอาค่า เอ เอฟ Gas ก็คือพื้นที่สีเทาที่อยู่ด้านบนอีก ยี่สิบเอ็ด สตางค์เนี่ยมาวางไว้นะครับก็จะทำให้ สี่บาทเก้าสิบห้า เนี่ยก็จะขยับเป็น ห้าบาทสิบหก สตางค์นะครับ